สวัสดีค่ะพบกับช่องชอบทำจัง Channel นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนนะคะแอสตร้าเซเนกานะคะ ครบจำนวน 2 เข็มแล้วนะคะ ว่าอาการนะคะหลังจากที่ไปฉีดมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาเล่าตั้งแต่เข็มที่ 1 เลยนะคะ ก็ ไปฉีดมานะคะ เข็มแรกนะคะ วันที่ 13 มิถุนายน 2564 นะคะ อาการนะคะหลังจากที่ไปฉีดเข็มที่ 1 มานะคะ ก็จะมีไข้สูงนะคะ 38-39 องศาเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะคะ แล้วก็ปวดหัวนะคะ หิวน้ำบ่อยมากเลยนะคะ คอมันจะแห้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณ 2 วันนะคะ ที่มีไข้สูงนะคะ พอหลังจากหายแล้วเนี่ยร่างกายก็กลับมาปกติเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเข็มที่ 2 นะคะ ไปฉีดมาเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2564 นะคะ อาการโดยรวมนะคะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะคะ แล้วก็ หิวน้ำนะคะ ก็จะปวดแขนด้วยนะคะ แล้วก็ หายใจไม่ออกนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ เข็มที่ 2 นะคะ ไม่มีไข้นะคะ แล้วก็ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังไปรับวัคซีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มแรกหรือเข็มที่ 2 ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนนะคะ ยี่ห้อไหนนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไปรับวัคซีนกันให้ครบนะคะ เพื่อตัวเราเองนะคะ ถึงจะได้ครบแล้วนะคะ เราก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าพอรับมาแล้วไม่มี โอกาสที่จะติดนะคะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ขอให้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ